ภาพจากกระพงบินล,ล่างทำไม,มไม่ใช่เกิบคนอ,อ่เนี่ยมันจะมี3มยู่นิตนะครับข้างล่างอันหนึ่งข้างบนอันหนึ่ง้นี่ก็จะอันท็อปอแล้วก็อันนี้อันหนึงนะครับอันนี้ก็เป็นห้องสามารถจัดเสวนาจัดอะไรได้สมมรัสาวๆที่เขาอยากอยู่ใกล้คุณฮิวโก้เขาอยากจะมาเขาไม่ต้องมาังนี่เขามอยู่กผมเลยก็ได้ปีเลยะแล้วก็วิวดีด้วยนอันนี้คือตึกเลนน้ำเครับผมไปดูนั่นดีกว่าคุณน้ำกุฎยา้อมทหารเรือ แล้วล่มรื่นดีจังเลยอะ่ะวิวดีมากนะคะวิวดีมากอ๋อกลัวร้อนไหมแดด <laughs> <laughs> อยากจะมาพักแถวนี้แต่ไม่ได้มีเงินเป็นหลักร้อยดอลลาร์อย่างงี้มีฉุกๆกอย่างี้ไหมฮนะ <laughs> มันก็จะมีเล็กๆอยู่ข้างบนข้างบนครัวนะครับแล่นก็สำรับพวกฝังก่งแบ็คแพคเกอร์่นเดี๋ยวเราไปดูห้องซ้อมกันดีกว่า <laughs> เข้าไปใ <laughs> นตัวบ้านใหญ่ บบ้านโอ้โหทางเขดทนะคะอันนี้ก็คือบ้านของบ้านของแม่ค่ะครับผมผมก็มามาอยู่ช่วงไหนทำงานดึกยล้วขับกับกับห้องไม่ไหวก็จะอยู่ที่นี่ก็จะอยู่่่ทีีนหรือถ้าจะต้องมีทัวร์ต้องออกต่างจังหวัดแต่เช้าก็มานอนที่นี่ก่อนนี่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นอาร์ตมากข่าววัดส่วนแก้วครับเขาบอกว่าถูกมากเลยถูกครับเนี่ยตัวละสี่ร้อย ให้เขาคุ้มใหม่ให้เขาขึ้นหนังใหม่เอ๊ะมีปลาเยอะจัิงเลยฮะผมก็ผมก็ชอบเลี้ยงปลารู้สึกว่ามันทำอะไรเป็นเออมันสงบดีข้างบนนี้เป็นห้องนอนกับห้องนอนเหรออืมให้เราดูได้ไหมคะกอ็อ่ามันก็อาจจะไม่ปลอดภยยัยอะไรมันจะมีคนนอนอย,ยอู่ยๆๆๆๆเป็นห้องซ้อมที่ขลังมากทางด้านนี้นะครับโอ้โหเป็นวังจริงๆนะครับคุณอุ้ย้างในสวยมาก ทางนี้ครับทางนี้อ๋อทางนี้จะบอกว่าีนห้องครูสวยแราก็เชิญอส่วนของส่วนของแม่นะครับเชิญครับโอ้โหเยนุ่เลยนะีค่ะก่ื่นนี่ให้ให้นี่พี่เจีผู้จัดการนะครับมือด้ครับนี่ดามือบนะครับ มือกองนะครับพี่โยนะครับแล้วมือกีต้าร์อีกคนหนึ่งนะครับสวัสดีค่ะคอเดียวกันทุกคนเลยทุกท่านเขาบอกว่า <c oughs> มึงนี่ชอบคาราบาลอ่าทำไมฮะทำไม,ำไ,มไม่มีใครไม่ชอบคาราบาลหรอกครับที่เล่น,นดนตรีในประเทศนี้ผมไม่เชื่อรจริงๆแล้วก็มีอยู่วงเดียวเองทีคาราบาชูนาชูตาได้จริงๆในความเป็นไทยและในความเป็นล็อกในความเป็นอะไร เป็นปรากฏการณ์ก่อนที่ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะ,ะอยากให้ใหนฐานะพี่ก็เป็นเป็นตัวแทนละกันนะฮะบอกถึงแฟนๆนิดนึงเกี่ยวกับอ,อ,อัลบัม้มหรือว่าอยากจะโปรโมทหรือจะอะไรคะ ก็คงอยากจะโปรโมทแะ้วครับช่วยซื้อเป็นด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นเป็นผลงานที่เกิดจากความตั้งใจของสมาชิกทุกท่านกัันน้วกกเรา็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับวงสิบล้อทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณรักคุณมากๆนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่เอากู๊ดก็เข้ามาอยู่ในวงนะโคตรมากวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะับลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับ s t a r s t o r y ห้าทุ่มตรงวันอังคารค่ะวันนี้ลาไปพร้อมกับเสียงเพลงพ่อๆจากสิบล้อก็แล้วกันสวัสดีค่ะสวัสดีครับ

i oh, no.